ตัวนี้ใช้ชิปของ Snapdragon 7 Gen 3 RAM 8 GB ความจุ 256 GB แบต 1,100 มิลลิแอมคุณดูเครื่อง ดู เห็นไหมตัวเครื่องบาง 6.29 มิล น้ำหนัก 525 กรัม ใช้ได้ไหม ชาร์จเร็ว 35 วัตต์ ขนาดหน้าจอ 12.1 นิ้ว refresh rate 120 เฮิรตซ์อัตราส่วนของหน้าจอเนี่ย 16:9 ลำโพงที่ให้มาเนี่ยในสเปคบอกว่าลำโพง 6 ตัวนะ ก็จะมีข้างละ 3 ตัว แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะทำไมเวลาเรามองเนี่ยเหมือนลำโพงมี 4 ตัว เขาจะมีลำโพงวางที่ด้านในด้านละ 3 3 รวมเป็น 6 กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้านเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะเป็นแท็บเล็ตที่เน้นใช้งาน แต่เล่นเกมได้โซเชียลมีเดียได้ดูหนังฟังเพลงได้ โอ้โห เรียกว่าครบ ยังไม่พอใส่ซิมโทรออกได้อะสำหรับสเปคที่วางจำหน่ายเนี่ยจะมีอยู่ 2 สเปค ก็จะมีรุ่น Wi-Fi นะครับ ราคาค่าตัว 12,490 แล้วก็จะมีรุ่น LTE นะครับ รองรับซิม 5G ราคาค่าตัว 14,490 บาท ตัวนี้ก็คือ Honor Pad 10 Keyboard Case ตัวเคสจะมีคีย์บอร์ดมาด้วยเป็นแบบนี้ ในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดบลูทูธนะ แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิด ในส่วนของราคาของตัวนี้นะ 2,999 แล้วก็จะมาพร้อมกับ Honor Choice Pencil คือหน้าจอเนี่ยเขียนได้ทัชได้นะครับ มูลค่าของ Honor Choice Pencil 2,499 รวมมูลค่าของแถมนะ 5,498 บาท คราวนี้มาดูในส่วนของการใช้งานกันบ้าง เรามาเริ่มจากแป้นพิมพ์กันก่อนเลยนะ นี่ คือผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นแม่เหล็กอะทุกคน มันจะดูดกันอะเห็นไหม นี่ ทำให้เวลาที่เราวางเนี่ย ไอตัวแท็บเล็ตตรงนี้นะครับ มันไม่เลื่อนนะทุกคน นี่เรียกว่าแน่นกระชับกำลังดีเลยนะ แล้วก็เวลาที่เราปิด ให้ดู ตอนนี้ผมปิดแล้วนะ ปิดปุ๊บเปิดมีเซ็นเซอร์ นี่ ที่ด้านข้างตรงนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ ตอนนี้เปิดแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของแป้นพิมพ์จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนแบบนี้ ถ้าใครไม่ถนัดพิมพ์สัมผัสนะ ก็สามารถหาสติกเกอร์มาติดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ 2 ภาษาตามปกติเลยนะ พิมพ์ไทย พิมพ์อังกฤษ นี่นะ พิมพ์ได้ตามปกติ ผมจะแนะนำว่าก่อนที่เราจะใช้งาน เราต้องมาตั้งค่าแป้นพิมพ์กันก่อนทุกคน ตรงนี้ฟีเจอร์การเข้าถึง แล้วก็มาที่แป้นพิมพ์จริง แล้วก็มาที่ตรงนี้ อันบนเลยนะ Honor Smart Keyboard คือปกติเนี่ย เริ่มต้นมามันจะเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นว่าไทยปัตโชค เวลาที่เราพิมพ์เนี่ยตัวภาษาไทยเนี่ยมันจะไม่ตรงกับที่เราใช้งานเป็นประจำนะ ก็ให้เปลี่ยนมาเป็นไทยเกตมณีก็จะสามารถใช้งานได้แบบตามปกติ แล้วก็ในส่วนของ Honor Choice Pencil ก็ไม่ยากอะไรเลยนะ เขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้เรากดค้างไว้จะเป็นการเปิด หรือว่ามาเช็คที่ตรงนี้นะครับ Stylus ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่นะ แล้วก็ฟังก์ชันที่เราเขียนนะครับ อยากให้ดูตรงนี้เห็นไหมนี่นะ ตรงนี้จะเป็นของ Honor Choice Pencil นะครับ เวลาที่เราเปิดมาก็จะขึ้นแบบนี้เลย ก็จะมีเปิดโน้ต โน้ตที่เขียนด้วยลายมือ หมายเหตุที่พิมพ์ การตั้งค่า นี่เขียนได้อย่าง B I R T H D A Y นี่ดูตรงนี้นะ เห็นไหมเขาจะแปลงเป็นตัวพิมพ์ให้เราเนี่ย วัน ดี เฮ้ย ดูภาษาไทยแปลงได้ด้วยอ่ะ เราสามารถวางมือนะ วางข้อมือแบบนี้ แล้วก็เขียนได้นะครับ ไม่เด้งเลยนะ ผมจะเขียนคำว่าคน นี่มาเลยไหม หรือว่าจะวางมือแบบนี้ คน ได้นะครับ เขียน day คราวนี้มาดูในส่วนของโน้ตที่เขียนด้วยลายมือกันบ้าง รูปร่างหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สามารถวางมือได้แบบนี้เลยนะ Green Apple Online นี่เห็นไหม แล้วคุณดูนี้นะ ฟืบ ขยับได้ บิดได้ ย่อได้ ขยายได้ แล้วก็ที่ผมชอบนะ ปรับลายมือทุกคน <laughs> นี่เห็นไหม ดู เฮ้ย สามารถปรับลายมือได้อะทุกคน ต้องบอกก่อนว่าอันนี้สามารถปรับได้เฉพาะภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีน ภาษาไทยยังไม่ได้นะครับ นี่ ผมวางไว้งี้ แล้วก็เขียนต่อ ดูนะ day เดี๋ยวผมทำให้ดู ปรับการเขียนด้วยลายมือ เห็นไหม ปรับไม่ได้ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ นี่เปลี่ยนสี ขยับ ขยาย โอ้โห เป็นไง ดู นี่ เจ๋งไหม ดูนี่นะ วงกลม นี่ เขาจะมีจุดศูนย์กลางให้ด้วย สามเหลี่ยม นี่ มีบอกมุมบอกองศาด้วยนะ เห็นไหม ปรับได้ จะเอากี่องศานะครับ เหมาะไหม เหมาะกับการทำงานเลยทุกคน ดูสี่เหลี่ยม เห็นนะ อย่าย้ายก่อน นี่ ดูนะ โอ้โห นี่ ชอบไหม มาดูนี้ ใส่สูตรทุกคน อย่างผมจะใส่ pi r กำลังสองเท่ากับ x y กำลังสอง นี่ ดู <laughs> เท่ไหม เอาใหม่นะ 2x เท่ากับ 1 y กำลังสาม นี่ <laughs> ดีไหม อันนี้จะเหมือนกับว่าเวลาที่เราทำ present นะครับ แล้วเราบอกนี่ดูตรงนี้ สักพักก็จะหายไปนะ เห็นไหมดูตรงนี้นะ หรือว่านักศึกษานะครับ นักศึกษาดูที่วงกลมตรงนี้ นี่ โอ้โห มีอะไรให้เราเล่นเยอะเลย ไม้บรรทัด นี่ไม้บรรทัดนี้ปรับองศาได้ 90 <laughs> นี่ นี่ เห็นไหม เข้าท่าไหม ดูดิ โอ้โห มีอะไรให้เราเล่นแบบเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือในส่วนของการเขียนด้วยลายมือนะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานอย่าง Word Excel PowerPoint เนี่ย เขามีมาให้เลยนะ อย่างตัวนี้ก็คือ Honor Doc เห็นไหม มีเอกสาร มีแผ่นงาน มีสไลด์ ง่ายๆก็ Word Excel PowerPoint อะไรประมาณนี้ มีแปลงจากรูปเป็น PDF แปลงเอกสารเป็น PDF Excel เป็น PDF อะไรประมาณนี้นะ ก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูคร่าวๆ เพราะว่าจริงๆงานเอกสารเนี่ยบอกได้เลยว่าผมไม่ถนัด ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ นี่ งานเอกสารนะ แล้วก็อันนี้ Word นะครับ นี่ ทุกคนจะได้มองเห็นชัดๆ Happy Birthday เปลี่ยนภาษา สวัสดีครับ ทุกคนเห็นนะ <laughs> อันนี้ก็คือเกี่ยวกับพวกเอกสารนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีในส่วนของ WPS Office นะครับอันนี้ผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> แต่เปิดให้ดูว่าเนี่ยเขาก็จะมีไฟล์เกี่ยวกับการใช้งาน Office แล้วก็การใช้ Canvas สามารถทำได้ตัดต่อ CapCut นี่คือทำได้นะเพราะว่าสเปคเนี่ยถือว่าแรงในระดับหนึ่งตัวนี้ Snap 7 Gen 3 นะครับการใช้งาน Canvas หรือว่า CapCut เนี่ยบอกได้เลยว่าสบายแล้วก็ในส่วนของการทำงานเนี่ยเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะทำงานอยู่เนี่ย ทำงานนะครับดูนะ ผมเห็นข้อมูลใช่ไหม นี่ข้อมูลนะครับ นี่ เห็นไหม ลากมาแบบนี้เลยทุกคน ดูนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะค้างไว้ลากมา โอ้โหสะดวกสบาย เอารูปบ้างนะสมมุติผมเจอรูปนี้อยากได้รูปนี้ลากมาใส่ เฮ้ยดูดิ เอารูปนี้ก็แล้วกัน นี่ ย่อหน่อยย่อหน่อย เห็นไหมดูทำงานไปด้วยนะครับโซเชียลไปด้วยก็ได้ อย่างผมจะเปิดเฟซไปด้วยก็ได้อันนี้เฟซจาก Google Chrome นะเปิดจากแอป นี่ดู เป็นไง ทำงานสะดวกไหม นี่ปรับได้ อย่างที่ผมบอกในส่วนของการทำงานนี่คือสบายนะครับเรียกว่าหลากหลาย เอามาใช้งานได้ทำงานได้ดูหนังฟังเพลงโซเชียลเล่นเกมได้อันนี้บอกได้เลยว่าครบเครื่องมากแล้วก็หน้าจอเนี่ยถนอมสายตาด้วยนะมาดูที่ตรงนี้นะนี่ ขยายนะครับได้รับการรับรอง TUV Rheinland ในด้านการลดแสงสีฟ้าระดับฮาร์ดแวร์แล้วก็ยังได้ในส่วนของการป้องกันการกระพริบของหน้าจออันนี้ก็ Low Blue Light อันนี้ก็ Flicker Free เรียกว่าเวลาที่เราใช้งานนานๆนะจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเมื่อยล้าดวงตานะครับทำให้แบบว่าใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะ อันนี้ก็คือในส่วนของการใช้งานนะครับในส่วนของตัวปากกาจะรองรับแรงกด 4,096 ระดับ ผมทดสอบให้ดูเดี๋ยวผมจะใช้แอป Sketchbook นะครับ นี่ ดูนะ เราสามารถกดให้มันเข้มได้ เห็นนะ นี่จาง เข้ม แล้วก็ เหมือนแรงเงาเนี่ยแรงเงาด้านข้างได้เฮ้ย กด เจ๋งปะล่ะ ดูดิ เนี่ยกดแรงๆนะเห็นนะ วางมือ ได้ <laughs> เรื่องเขียนเรื่องวาดรูปเนี่ยสบายนะครับสามารถใช้งานได้เรียกว่าสามารถใช้งานดีเลยแหละดูดิแรงกด 4,096 ระดับอันนี้ก็เรียกว่าน่าใช้เหมือนกันนะมาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียลนะครับที่ผมชอบเลยนะเวลาที่เราเข้าเฟซอะเฟซเป็นแนวตั้งเฮ้ยดีอะนี่ เฟซเป็นแนวตั้งอะคือมันใช้งานสะดวกเลยนะเนี่ยแบบนี้ ดูเฟซนะครับ เป็นไง สะดวกไหม ดู มันไม่ใช่เฉพาะเฟซที่เป็นแนวตั้งนะ TikTok ก็เป็นแนวตั้งอ่ะก็ให้ดูคร่าวๆแบบนี้ยิ่งใช้งานแบบว่าแบ่งหน้าจอ2หน้าจออันนี้ยิ่งทำได้ดีเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม สามารถแบ่ง2หน้าจอแบบนี้ได้ ปรับได้ ดู ไม่ใช่เฉพาะใช้งานโซเชียลนะคุณสามารถเอามาเล่นเกมอ่ะแล้วก็แบ่งหน้าจอได้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนนี้ก็เล่นไปด้วยนะครับเห็นไหมเล่นไปด้วย ไถฟีดไปด้วยโอ้โหอะไรมันจะสบายขนาดนี้คือถ้าเป็นเกมแบบ turn-based แบบนี้หรือว่าเกมที่แบบว่าปล่อยบอทเดินตีอะไรแบบนี้อย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าแรงแบบไม่ต้องพยายามเลยนะดู ภาพนี้อย่างสวยดูเนียน หน้าต่างลอยก็สามารถใช้งานได้นะครับ เปิดหน้าต่างลอย2แท็บก็ทำได้นะ นี่ เห็นไหม เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือในส่วนของโซเชียลเรียกว่าสบายๆนะครับ มาที่ YouTube นะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 4K เลยนะ 2160p 60 frame rate HDR แต่ขนาดที่ผมแนะนำนะก็คือความละเอียด 2K นะครับ 1440p 60 frame rate HDR ตอนนี้ผมเปิดที่ความละเอียด 2K นะคุณดูภาพดูความไหลลื่นดูสีโอ้โหเป็นไงมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด 2K ลองดู โห ยังลื่น ภาพสวยด้วย ความละเอียดของหน้าจอเนี่ย 2.5K นะ ใช้ได้ไหมแล้วก็ในส่วนของเรื่องลำโพงที่ผมทดสอบมานะลำโพงแยกเสียงซ้ายขวาชัดเจนนะครับแล้วเวลาที่เราสลับด้านสลับเครื่องเนี่ยแบบนี้ เนี่ยเวลาที่เราสลับเครื่อง สลับหน้าจอแบบนี้ลำโพงสลับตามด้วยนะก็คือตอนนี้ลำโพงก็จะออกที่ด้านซ้ายพอมาด้านนี้ลำโพงก็จะออกที่ด้านขวา แต่โดยปกติเนี่ย จริงๆเขาไม่ต้องทำมาก็ได้นะเพราะว่าเขามีคีย์บอร์ดมาให้เราใช้งานแบบนี้ใช่ไหมแต่ลำโพงเขายังสลับมาให้อีกอ่ะโอ้โหอันนี้คือดีเลยนะมาดูที่ Netflix กันบ้างนะครับคุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L1 ความละเอียดสูงสุดในการเล่น Full HD
Up. You're my soda pop, my little soda pop. สวัสดีครับคุณแม่ ไม่ใช่อาเจ๊ส่งของนะ ลาเบล ลาเบล แล้วน้องชื่ออะไร
อ้ายจริงๆเลย เจ้าจะบอกว่ามีอะไรอยู่ในท้องข้าเหรอ
กระแสพลังชั้นยอด
ไม่น่าเชื่อว่าเอาส่วนผสมเหล่านี้ผสมกับสาหร่าย แล้วมันลงตัวพอดี อันเนี้ยเซอร์ไพรส์ผมมาก
师祖以一人之力供养灵火，使得庚辰仙府上下得享无尽灵力，得到师祖的垂青数。
ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องการเล่นเกม เดี๋ยวมาดูคะแนน AnTuTu กันแป๊บหนึ่งนะ คะแนนที่ผมทดสอบนะครับ อันนี้ AnTuTu เวอร์ชัน11 คะแนนที่ผมทดสอบได้จะอยู่ใน rate 1 ล้าน 1 ล้านเลยนะ คะแนน CPU 308,000 GPU 201,000 Mem 109,000 แล้วก็ UX 205,000 คะแนนนี่คือใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ Snap 7 Gen 3 นะครับ คะแนนของ Storage Test นะครับ 103,185 แล้วก็ในส่วนของเกม ROV นะครับ จากที่ผมทดสอบมาสามารถปรับสูงมากได้ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งมาก เรียกว่าทำได้ดีเลยนะ
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Onslaught.
นี่สำหรับเกม PUBG Mobile นะครับ ในส่วนของ Gyroscope บอกได้เลยว่า Gyroscope ของรุ่นนี้ทำมาได้ดีเลยนะ นิ่งไม่หน่วงนะครับ เฮ้ย ชอบเลย Gyroscope ดี แล้วก็เรื่องเสียงเรื่องลำโพงเนี่ยบอกว่ากระหึ่มเสียงดังมากแบบว่าคือเรารู้เลยอะว่าศัตรูอยู่ทิศไหนทางไหนด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยลำโพงนี่คือแยกเสียงชัดเจนเลยนะสำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยสามารถปรับสูงมากเปิด 60 frame rate ได้แบบสบายๆเลยนะ ดูนะครับ ลื่นๆนะ เรียกว่าสบายเลยแหละเนี่ย โอ้โห สำหรับเกม Genshin นะ ถ้าเราเล่นเกมเป็นระยะเวลานานๆ แล้วก็ปรับสูงสุดแบบนี้นะ ตัวเครื่องก็มีร้อนบ้างนะครับ ไม่ถึงกับว่าร้อนจี๋จับไม่ได้นะ เรียกว่าอุ่นๆ เป็นยังไงบ้างสำหรับ Honor Pad 10 ตัวนี้สำหรับผมนะ บอกได้เลยว่าครบเครื่อง ใส่ซิมโทรออกได้ ใช้ทำงานได้ โซเชียลได้ ดูหนังฟังเพลง ลำโพง 6 ตัว โอ้โห อันนี้แจ่ม เล่นเกมได้ แต่ละเกมปรับสูงสุดเล่นได้แบบสบายๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่พอนี่ ตัวแท็บเล็ตเนี่ยสามารถเขียนได้รองรับปากกา stylus ยิ่งใช้งานคู่กับเคสของเขาที่มีแป้นพิมพ์แบบนี้นะ เรียกว่าสบายนะครับสำหรับรุ่น Wi-Fi ราคาจะอยู่ที่ 12,490 แล้วก็รุ่น LTE ใส่ซิม 5G โทรออกได้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 490 ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัวเขาจะมี Honor Toy Pencil เนี่ยมูลค่า 2,499 แล้วก็ Honor Pad 10 Keyboard Case มูลค่า 2,999 รวมมูลค่าของแถม 5,498 บาท สำหรับช่องทางออฟไลน์สามารถหาซื้อได้ที่ Honor Experience Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ น่าใช้มาก Honor Pad 10